โอเค ก็มาเจอกับคุณบุ๊กอีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว
ครับผมก็เสื้อชุดเดิมตลอด
<laughs> ให้เราเป็นยูนิฟอร์ม
อ๋อยูนิฟอร์ม
เป็นยูนิฟอร์มวันนี้มากับกระเป๋า
โอเค
Timbuk2 อีกครั้งหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่
เป็นรุ่นที่คุณบุ๊กรู้สึกว่าโอเคมากอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นวิธีการใช้งานที่แบบว่ายอดฮิตในตอนนี้
คือตอนนี้กระเป๋าที่เป็นแนวคาดเอว
กำลังมา
เรียกว่ากำลังมาเลยเพราะว่าขายดีมากที่ช็อปของเรานี่
ใช่ ขายดีมากรุ่นนี้
รุ่นไหนมารุ่นนั้นนี่แบบว่า
ถล่มทลาย
เรียบตลอด
หนึ่งใบถ้วน ไม่ใช่
เยอะเยอะจริงๆเยอะ
ก็เรียกว่าขายได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ กระเป๋าสไตล์นี้
ใช่ต้องบอกว่ามันทำให้คนรู้สึกใช้งานง่ายขึ้นแหละ การที่อุปกรณ์อยู่ที่สะโพกเนี่ยมันทำให้การรับน้ำหนักมันดีกว่าอยู่ที่ไหล่อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีแกน x และแกน y และแกนเฉียง อันนี้ในเชิงฟิสิกส์เนี่ยมันจะเกิดแรงที่เราเรียกว่า shear แรง shear เนี่ยมันจะมากระทบกับแกน x
ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
เอาง่ายๆเลย
อ๋อพอมันอยู่ตรงสะโพกเนี่ยมันจะค่อนข้างถูกดันด้วยสะโพกไว้ไง
คุณมุกก็ว่าสีนี้มันเข้ากับชุดคุณมุกมากเลย
ใช่ มันถูกสร้างมาเพื่อกันและกันเลยเนี่ย ก็มันก็จะอยู่อย่างนี้แล้วใบเนี้ยเรียกว่าไม่เล็กเกินไป คือบางทีเนี่ยพอเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็พกอะไรไม่ได้
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ
เยอะมากนะ ใช่ แต่ใบนี้เรียกว่า sizing กำลังดี เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถใช้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ เพราะนั้นมันก็จะแบบไม่ได้แบบถึงกับใบเล็กจิ๋วมากนักเนี่ยอ่ะให้ดูสภาพก่อนก็คือมีตัวสามารถ ปลด ล็อกอ่ะ
โอ้ย
ที่ล็อกปกติแหละเหมือนเป็นตัวคลิปปกติ มีตัวเก็บม้วนเก็บได้เพื่อความเรียบร้อยไม่มาพลาดอะไรกันเยอะแยะเนี่ยมีตัวล็อกอะไรให้หมด เวลาเราสายสั้นสายยาวแล้วก็ปรับแล้วเราก็ล็อก
รัดไว้ได้
รัดไว้เหมือนเช่นเดียวกันกับทางนี้เราอยากให้มันสั้นยาวแค่ไหนเราก็ปรับแล้วเราก็
รัดไว้
รัดด้วยตัวสายนี้ไว้แล้วเราก็ล็อกได้ปึ๊บอ่ะให้ดูสภาพของกระเป๋าเนี่ยกันน้ำระดับหนึ่งแล้วกันไม่ได้กันน้ำแบบสมบูรณ์แบบ ก็โดนน้ำโดนฝนได้ประมาณหนึ่งถ้าเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวจริงๆเราก็จะมีสีมาเพิ่มเรื่อยๆเนาะถ้าเป็น
แต่ตอนนี้เรามีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ชื่อรุ่น Radar Holster ถ้าเข้าไปดูในเว็บ iloveToGo.com/shop จะอยู่ที่
กระเป๋าทั่วไปและกระเป๋าคาดเอว ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์กระเป๋าเดี๋ยวคุณบุ๊ก
ทีนี้ ใช่ที่เราได้มาเนี่ยมี2สีเป็นสีเทาๆแบบนี้ก็จะเก๋ๆหน่อยมีลายแบบ
เราว่าสีเทานี่เก๋มากเลยเราบอก
อันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆ
เรียบๆหน่อย
เท่ๆดุดัน
สีเทาๆตรงนี้ก็จะมีดีไซน์เก๋ๆที่เรารู้สึกว่าwork มากเลย กับอีกอันนึงก็คือเป็นลายเรียบๆสีพื้นๆเผื่อใครไม่ชอบลาย
ไล่ฟีเจอร์ด้านหน้า hook คล้องต่างๆได้มีเหมือนตัวเป็นเหมือนคลิปล็อกสำหรับห้อยพวงกุญแจห้อยนู่นนั่นนี่คิตตี้ใส่มาก็สามารถล็อกได้ด้านในกระเป๋าค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ของนั่นของ ห้อยอะไรดีอะ คิดอยู่
ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะอันนี้สีจะได้สว่างหน่อย
จะได้เห็นชัดๆ
ใช่ด้านในอันนี้จะมี ช่องใหญ่ๆอันเนี้ยสามารถใส่แท็บเล็ตได้แต่ต้องเป็นไซส์เล็กหน่อยนะสักโน้ต8เนี่ยกำลังได้ เนี่ยใส่
เพราะฉะนั้นก็ว่า iPad mini ก็ใส่ได้นะ
น่าจะตัวนี้น่าจะลงได้ส่วนช่องเนี้ยก็แล้วแต่เลยถ้าจะใส่กล้องเนี่ยแนะนำว่าคงใส่พวกแท็บเล็ตเนี่ยอาจจะแน่นไป
แน่นเกินไปถ้าจะใส่กล้องด้วย
ใช่ก็คือ
ก็เอาเป็นว่าเลือกชีวิตต้องเลือกกล้องเข้าไป
ถ้าอยากจะใส่กล้อง mirrorless เล็กๆ XA2
อันเนี้ยเราใส่ XA2 อยู่
อันนี้เราใส่ support ด้วยนะ
จริงจริงไม่ใช่กล้องโมเดลด้วยนะกล้องจริงๆนี่กล้อง XA2
ถ้าไม่ได้ใส่ตัว support เนี่ยจะค่อนข้างสบายใส่ได้เหลือๆเลย
สมมุติว่าไม่ใส่ไอ้ตัวกล่องกันกระแทกนะก็ใส่เข้าไปได้
ใส่ได้
แต่
สบายๆแต่ว่าก็อย่างที่ว่าถ้าคนกลัวกันกระแทกเนี่ยก็หากระเป๋ากันกระแทกอะไรหน่อย
feeling ก้าวรู้สึกว่าเอ้ยมันนิดนึงนะขอ
ตูดมันบางไปนิดนึง
ตูดมันบางแล้วก้าวเป็นคนทำอะไรรุนแรงนิดนึงก้าวก็ต้องการกระเป๋ากันกระแทก
ใช่คุณก้าวเป็นคน ซุ่มซ่ามก็อย่างนี้แหละ
แต่คนซุ่มซ่ามว่าจะหน้าตาดีไงก็โอเค
อยากจะพูดอะไรก็พูดได้ละ
วิดีโอของคุณ
ใช่วิดีโอของฉันเนี่ยฮะ
เราใช้งานเนี่ยนอกจากกระเป๋าพวกนี้อย่างที่ถ้าเคยดูคลิปที่เราแนะนำไปเนี่ยการใช้กระเป๋าพวกนี้มันดีในแง่ของการเปลี่ยนเลนส์ดูว่าอย่างเงี้ยถ้าเวลาเราถ่ายรูปสมมติเราเป็นคน
เอากล้องใส่เข้าไป
ถ้าสมมติคนที่ใช้พวกสไลด์อะไรเงี้ยเราก็มีแขวนไว้อยู่ละเวลาเราจะเปลี่ยนเลนส์อย่างเงี้ยถ้ามีพวกกระเป๋าคาดเอวมันจะเปลี่ยนง่ายคือว่าเราสามารถถอดปุ๊บแล้วก็ใส่วางไว้แล้วก็วางเสร็จเอาวันใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนเสียบอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกไม่ต้องแบบมาดึงกระเป๋ากล้องหยิบโน่นหยิบนี่อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้าง
สมมติ ใส่ หรือว่ายืมมือคนอื่นอย่างนี้
ใช่ใครเคยดูคลิปที่เราทำสไลด์ก็ลองเข้าไปดูอันนั้นก็จะเห็นวิธีการอยู่ละ
ตัวสไลด์ วิธีการที่ทำให้ดู
มันก็จะค่อนข้างใช้ง่ายคนที่ซื้อไปเนี่ยจริงๆหลังๆเนี่ยก็จะใช้มาเพื่อจุดประสงค์นี้เยอะใช้เก็บเลนส์ใช้อะไรเงี้ยเพราะว่ากล้องบางทีเดี๋ยวนี้เบาๆคล้องคอไว้คล้องไหล่ไว้ได้ตลอด
ใช่คนที่มาถามหากระเป๋าคาดเอวส่วนใหญ่ก็จะถามว่าใส่เลนส์ขนาดนี้ขนาดนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่เหมาะกับการ
ใส่เลนส์
ใส่เลนส์มากๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีอย่างที่ว่าใช้พวกนี้เข้ามา support ช่วย
มีฟีเจอร์อื่นอีกป่ะคุณบุ๊ก
ก็ไม่มีนะก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้ข้างในแทนอะไรเงี้ย
ใส่อะไรก็ใส่เข้าไปอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไป
ใช่ พวก SD กง SD card เนี้ยมันก็มี partition แบบง่ายๆแค่2ช่องอยู่ละที่มันดูพิเศษหน่อยก็คงเป็นแบบหน้าตาที่มันดูแบบเก๋ๆหน่อย
แล้วก็ใช้พร้อมกับกระเป๋ากันกระแทกกระเป๋าสักไซส์นี้เราก็ใช้กล่องกันกระแทกไซส์เล็กๆก็สามารถที่จะใช้กระเป๋าเก๋ๆได้นะคะก็
แต่ว่าก็ยังยืนยันว่าถ้าเป็นคนที่ซีเรียสกลัวกระแทกเป็นคนมือหนักเป็นคนใช้ของเยอะหุ่นเลนเลยอะไรมาเพียบเนี่ยใช้กระเป๋ากล้องไปเถอะคุณอย่ามาเสี่ยงเลยอันนี้คือสำหรับคนที่รู้ตัว
ไลฟ์สไตล์แบบนึง
ใช่ไม่ได้แบบโอ้ไม่ใช่คนที่พกกล้องพกเลนส์แบบไม่ใช่สายอุปกรณ์เต็ม
ขนาดนั้น
ก็มาเล่นๆพวกอย่างเงี้ยพอได้
ได้อยู่
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็เอาไว้เดินทางท่องเที่ยวปกติได้
ใช่ใช่โอเคงั้นก็หมดแล้วสำหรับคุณบุ๊กประยุกต์ใช้
ก็แนะนำชื่ออีกทีหนึ่ง
รุ่นนี้ชื่อ Radar Holster เว็บ iLoveToGo.com/shop แล้วก็เมนูกระเป๋าทั่วไปไปที่กระเป๋าคาดเอวก็ร่วมสนับสนุนนะคะให้เรามีแรงทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆนะคะด้วยการเข้ามาช้อปปิ้งที่
Holster go.com
www.ilovetogo.com/shop คุณที่อุดหนุนนะคะ
ครับสวัสดีครับ